มีเรียนอัคเซลการ์ดสาวคนสนิท พี เค เปิดใจ จุดเริ่มต้นสถานะ พยาบาลส่วนตัว กลายเป็นที่จับตามองแทบจะในทันทีสำหรับชื่อของมีเรียนอัคเซลการ์ดนักธุรกิจสาวดาวรุ่งผู้เข้ามาช่วยดูแลแผลใจให้กับ พี เค ปิยวัฒน์หนุ่มโสดป้ายแดงที่กำลังเผชิญหน้ากับหลากหลายกระแสดราม่าในชีวิตและบนโลกออนไลน์ โดยล่าสุด มีเรียนอัคเซลการ์ดได้มีโอกาสออกมาเปิดใจผ่านสื่อเป็นครั้งแรกถึงจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับดีเจหนุ่มรวมทั้งเคลียร์ชัดทุกประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยพร้อมเดินหน้าเติมเต็มพลังงานความสุขให้กัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่อยู่ในข่าวค่ะที่พัทยาก็ใช่ก่อนหน้านี้รู้จักกันไปเจอกันที่ร้านอาหาร ก็ไปในฐานะน้องคนหนึ่งเป็นห่วงเขาก็เลยคุยเป็นเพื่อนเหมือนเขาดื่มเยอะจำอะไรไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ทำอะไรเลย เราก็ไม่ได้รู้สึกห่วงแบบพี่น้องไม่ใช่ชู้สาวเหมือนเขากำลังมีปัญหาคิดว่าไม่ควรอยู่คนเดียวแค่นั้นเอง ชวนลูกสาวไปด้วย จุดเริ่มต้นรู้จักกันมานานมาก เจ็ดถึงแปด ปี จากทางครอบครัวคนนั้นคนนี้แนะนำให้รู้จัก ซึ่งเรามีลูกแล้วแต่โสดสามีเสียชีวิตตั้งแต่ลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งตอนที่สามีเสียเราพักผ่อนน้อยดื่มเราเลยเห็นภาพความทรงจำเดิมๆเขาก็อ่านข่าวเขารู้สึกผิด เราเลยบอกเขาว่าต้องเปลี่ยนเลยให้ลูกกับคุณตาแล้วก็พี่ๆบินมาจากเชียงใหม่และไปพัทยาไม่ได้ไปสองคนไปกันหลายคน ตอนนั้นลูกออกไปทะเลเราไม่ได้รู้สึกอะไร เขาบอกอยากใช้ชีวิตปกติเขาไม่มีเพื่อนใครก็ไม่อยากเจอเขา เสื้อ I am not Jolie เป็น inside joke ของเรากับพี่พีเคช่วงที่เราไปพัทยาเราพาเขาไปเดิน walking street ให้ดูโลกภายนอกพอไปที่ไอคอนสยามคนมองพีเคแบบยิ้มให้ แต่มองเราหัวจรดเท้า เราก็เลยบอกเดี๋ยวไปซื้อเสื้อบอกว่า I am not Jolie ไม่ได้ตั้งใจเป็นข่าวจริงๆเขียนไม่ชัดเลยนะและเขาก็หัวเราะ แค่นั้นเลย ถามว่ากลัวไหมคนจะมองไม่ดีเราไม่ได้ชอบที่อยู่วงการเราอินกับการทำธุรกิจมากกว่า ดังนั้นมันไม่ได้มีผลกับการทำงานส่วนสถานะเราผ่านการสูญเสียสามีเสียชีวิตเราคุยกันหัวเราะอยู่ด้วยกันมีความสุขไม่ได้มีแผนอนาคต happy มาก เรียกว่าแฟนใหม่ได้ไหม พอมาถึงจุดที่เสียสามีเราไม่ได้รอเรา enjoy ใครเรียกอะไรไม่รู้ แต่เราอยากเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกสาวว่าถ้ามีความสัมพันธ์ความรักที่ดีกับคนหนึ่งเขาก็จะเห็นแบบนั้นเขาโตมากับตายายเราอยากมีตรงนั้นให้ลูกเห็น เป็นห่วงสภาพจิตใจพีเคไหม เราก็พยายาม cheer up คือเราเห็นเขาดูแลคนในครอบครัวดีมากไม่เคยเห็นพี่พีเคต่อว่าใครทุกคนเป็นห่วงเขาถ้าเขายิ้มได้ก็โอเค ธุรกิจจะทำยังไงตอนนี้เราเป็นห่วงเขา จริงๆเราไม่ได้ทำธุรกิจที่เชียงใหม่ แต่บ้านเราอยู่เชียงใหม่แต่ธุรกิจเราอยู่ที่นี่ทุกอาทิตย์จะบินไปมาประมาณวันพฤหัสกลับศุกร์เสาร์กับพี่พีเคเราก็อยู่ได้ เรามีเวลาทำงาน พีเคมีข่าวกับสาวคนก่อนเยอะให้กำลังใจยังไง ถ้าชอบก็ต้องทำให้ได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้พี่เขาคงเสียใจเขาเป็นคน take care ดูแลเขาคงรู้สึกว่าทำไมทำกับเขาแบบนี้เราฟังเขาพูดหลายวันวนไปมา เห็นว่าโจลี่โทรมาด้วย ใช่ค่ะเรากำลังคุยกันอยู่แล้วเขาโทรมา พีเคเปิด speakerphone ให้ฟัง เป็นวิดีโอคอลมาค่ะ ตอนนั้นได้เคลียร์กับเขาไหม ไม่ได้คุยค่ะไม่ได้อะไรเลยพี่พีเคก็ไม่ได้รับสาย เรางงไหมว่าเขาโทรคอลมาทำไม ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้เป็นพยาบาลส่วนตัวของพีเคไปแล้ว เป็นพยาบาลส่วนตัวเป็นผู้นำสติ หัวเราะ ถ้าให้ประเมินสภาพจิตใจตอนนี้คิดว่าเขากลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เรียกแบบนี้ดีกว่าคือทุกครั้งที่มันมีความรู้สึกวิ่งเข้ามา ก็อาจจะมีความรู้สึกบ้างอย่างเช่นเวลาไปในที่ที่เคยไปหรือนึกถึงความสัมพันธ์เก่าๆถ้าเขารู้สึกขึ้นมา เขาก็จะร้องไห้แต่เราก็เข้าใจนะคะเข้าใจเลยว่ามันคือเรื่องธรรมดา และเราเองก็รู้สึกด้วยว่าเขาไม่ควรอยู่คนเดียว เพราะเราก็เคยผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันทั้งจากเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานคือเราอยู่ได้สามีเราเสียเราก็ยังอยู่ได้เนื่องจากเราไม่เคยอยู่คนเดียว เรามีคนที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอ ถ้าหากในอนาคตความสัมพันธ์พัฒนามากขึ้นเราจะบอกลูกไหม มันเป็นเรื่องของเราเป็นความสัมพันธ์ของเรากับใครสักคนแต่ด้วยฐานะของเราที่เป็นแม่ ดังนั้นแม่ก็ต้องเอาลูกไว้เสมอ ในอนาคตเราพร้อมที่จะสร้างครอบครัวอีกครั้งไหม ไม่ได้ปิดตัวเองค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องดูด้วยว่าเรา happy ไหมลูกเรา happy ไหมเขา happy ไหมและครอบครัวสองฝ่าย happy ไหม พีเคเคยพาเราไปเจอกับครอบครัวหรือเพื่อนๆเขาบ้างหรือยัง เจอค่ะครอบครัวเขาเองก็เป็นห่วงเรื่องการเสียใจเรื่องการดื่มซึ่งเราก็บอกไปแล้วและว่าเดี๋ยวเราจะช่วยดูให้ เราดูแลเขายังไงในช่วงนี้เพราะเขาเจอข่าวรอบด้านเลย คือเราเองก็เคยเจอปัญหาและเราก็รู้แล้วว่าในวันที่เราเจอปัญหาขอแค่ให้มีคนคนเดียวที่เปลี่ยนเรื่องเศร้าให้เป็นเรื่องสนุก มันก็แค่นั้นเลยค่ะง่ายๆธรรมดามันไม่ได้มีอะไรยาก ถ้าเราทำให้เขาหัวเราะได้ เราเองก็มีความสุข แสดงว่าเราเองก็มีความสุขที่จะอยู่เคียงข้าง มีค่ะมีความสุขค่ะ ในขณะที่บางกระแสข่าวหลายคนมองว่าเราอยากดัง เราทำธุรกิจเนอะและเราก็รู้ด้วยว่าชื่อเสียงมีผลกับธุรกิจมาก แต่เราก็อยากจะบอกไว้ตรงนี้ว่าธุรกิจของเราไม่ได้อยู่ในเมืองไทย ฉะนั้นเราไม่ได้สนใจค่ะ รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ได้ออกมาพูดแล้ว ไม่ได้รู้สึกเครียดตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ และเราก็ตอบเท่าที่เราตอบได้ก็เป็นกำลังใจให้ ถ้าหากบทสัมภาษณ์นี้ออกไปแล้วคนมองว่าความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นเร็วใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ เราเป็นคนที่ซีดทุกคนอยู่แล้ว และเราก็เป็นคนที่มองว่าถ้าเราเจอใครสักคนแล้วเรามีความสุขเราก็คงไม่ได้มองหรอกค่ะว่ามันเร็วหรือช้าเกินไป เพราะเรามองแค่ตรงนี้มองแค่โมเมนต์นี้ อยากจะบอกคนในโลกออนไลน์ยังไงบ้าง ตามสบายเลยค่ะ ถ้าอ่านแล้วบันเทิงอ่านแล้วมีความสุขก็ขอให้ดูให้สนุก โดนทักเรื่องความสวยไม่สวยหุ่นอวบ ก็ประมาณหนึ่งเนอะ ก็มีแซวพี่เขาเหมือนกันว่าเลือกรูปเราไม่สวยเลยพี่เขาก็เลยบอกว่าจะจ้างช่างแต่งหน้าระดับประเทศมาแต่งให้ ซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าเขาพูดเล่นแต่เขาทำจริงวันแรกบอกว่าหมวยใช่ไหมวันที่สองบอกว่าลูกครึ่ง ฉะนั้นวันที่สามก็อินเดียไปเลย ตอกย้ำความฮอตของพี่พีเค ยิ้ม เราอยากจะบอกอะไรกับพีเค อยากทำอะไรก็ทำได้เลยค่ะ ถ้ามีความสุขก็ทำไปและถ้ายังทำให้เราตลกทำให้เราสนุกดูแลเราดีเหมือนที่เราดูแลเขาก็ hang out กันได้เรื่อยๆค่ะ ยิ้ม